อยู่บนดอยก็บริสุทธิ์ไม่เขาขึ้นมาแล้วก็เขาว่าลงมาอยู่ที่นี่อยู่ไม่ได้แล้วบ้านเก่าไม่มีแล้ว
เราทำปลูกข้าวปลูกข้าวโพดอยู่ป่าไม้เข้ามา
อยู่ที่ไตปุ๊ละ <laughs> กลับไปก็ไม่มีทางกินละ
บนดอยที่เขาถูกขับไล่ลงมามาเช่าที่ดินอยู่ตรงนี้อยู่ในที่ที่ถูกเรียกว่าเป็นสลัมค่ะ
เจ็ดคนค่ะทั้งหมดอยู่บ้านพรสว่างสองคนค่ะและวัดดอนจันทร์หนึ่งคน หนูไม่มีบ้านค่ะไม่รู้ว่าจะกลับไปไหน ที่จริงหนูอยากอยู่ด้วยกันทั้งครอบครัวเลยค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไง
จ่ายพันสองร้อยห้าสิบรวมค่าน้ำค่าไฟแล้วหรือยังคะ
ยังค่ะ
จะไหวไหมคะกว่าลูกจะโตเนี่ย
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไง